อ่าครับสวัสดีครับนักเรียนอ่า อาจจะช้าไปนิดหนึ่งนะเพราะว่าไปเตรียมอุปกรณ์มา อ่าสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะเพื่อที่จะ ดำเนินการได้ อ่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็อยากให้นักเรียนนั้น ดูแลตนเอง นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลตนเองเนี่ย เราต้องรู้ รู้ทัน นะรู้ทันต่อเหตุการณ์ ทีนี้การรู้ทันเหตุการณ์เนี่ย มันมีประโยชน์สำหรับเรา นะเช่นครูยกตัวอย่างนะเช่นไอ้ภัยธรรมชาติอ่ะ ถ้าเรารู้ทันเหตุการณ์ เราสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ไหม ได้ให้ปลอดภัยได้ นะแต่ถ้าเราไม่รู้เหตุการณ์อะไรเนี่ย ความปลอดภัยนี่อาจจะ เกิดความปลอดภัยมีน้อย นะหรือไม่มีความปลอดภัยเลยนะครับ เหมือนกับ การป้องกันโรคติดต่อเนี่ย ไข้หวัด จะเป็นกันบ่อย ใช่ไหม ไข้หวัดนกจะเป็นอย่างไร หรือ อาหิวาเป็นฤดูไหน อหิวามักจะเป็นฤดูไหน ไข้ไทฟอยด์ฤดูไหน ไข้มาลาเรียฤดูไหน นะเรารู้เรารู้ล่วงหน้าแล้วก็มีบางครั้งเราไม่รู้ล่วงหน้า แต่เราก็ป้องกันไว้ก่อน นะป้องกันไว้ก่อนก่อนที่จะเป็น จากโรคทางกรรมพันธุ์เนี่ย เขาบอกว่าป้องกันไม่ได้มันติดต่อจากพ่อแม่มาสู่ลูกหลานป้องกันไม่ได้แต่จริงๆแล้วป้องกันได้ นะครับ สมมติว่าคราวที่แล้วเราโรคพังพันธุ์การกรรมพันธุ์เช่น เป็น โรคเกี่ยวกับเม็ดเลือดบกพร่อง ที่เรียกว่าโรคอะไรเรียนไปแล้ว ฮะ โรคอะไรที่เรียนไปแล้วอะ ฮะ ทาลัสซีเมีย ทาลัสซีเมียใช่ไหมที่เราค้างไว้ หลังจากเราเรียนจบเรื่องทาลัสซีเมียเนี่ยเราก็ป้องกันได้ ป้องกันไม่ให้ ไม่ให้มีลูก ใช่ไหมเพราะมันติดต่อทางพันธุกรรม นะกรรมพันธุ์น่ะเราไม่ป้องกันไม่ให้มีลูก นะครับ อ่าเราค้างไว้คราวที่แล้วนะค้างไว้ นะเหมือนเดิม ผลการเรียนรู้ คงเดิมนะครับผลการเรียนรู้คงเดิม ไปให้นนได้ไหม อันนี้แทนได้ป่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์ อ่า อ่าขึ้นมาแล้ว คราวที่แล้วเราค้างนะ คือพูดง่ายๆว่า โรคนี้เป็นโรคที่ เลือดไหลออก ไม่หยุด เลือดไหลออกไม่หยุด ถ้าเป็นบาดแผลเนี่ย ต้องห้ามเลือดกันนาน นะห้ามเลือดยาก นะ แต่ถ้าเมื่อก่อนเราเรียนรู้ขาดวิตามินอะไร วิตามินเค ใช่ไหมขาดวิตามินเคแต่ทีนี้อันนี้ไม่ได้ขาดวิตามินเค เป็นโรคที่ เลือดไหลออกง่าย นะครับเป็นกรรมพันธุ์ ชนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นกรรมพันธุ์ชนิดนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกัน เดี๋ยวจะแยกให้ดู อ่าชนิดแรก ก็คือฮีโมฟิเลีย A กับ อ่า B อ่าชนิดแรกก่อนนะพบมาก ที่สุดชนิดนี้ พบมากที่สุดที่บรรดาผู้ที่เป็น ก็เป็นการเกิดจากการขาดปัจจัยการแข็งตัวของเลือด อ่า ซึ่งอาจจะมีที่เรียกว่า factor แปด อ่า factor แปด นะ factor แปดกูพูดผิดไปเมื่อกี้เนี่ย นะมี A กับ B B ซึ่งเกิดจากการขาด factor เก้า นั่นนี่เป็นกับเด็กๆเด็กคลอดมาใหม่ๆเนี่ยจะเป็นโรคนี้ได้ นะแล้วก็อาจจะมีชีวิต น้อยกว่าคนอื่นเขา เสียชีวิตได้ง่ายนะพวกนี้นะ แล้วก็โรคไอ้นั่นอาจจะเสียชีวิตยากกว่าก็คือทาลัสซีเมีย นะครับ factor แปดกับ factor เก้าจะต่างกันนะครับ ดูต่อไปนิดหนึ่ง เขาบอกเป็นโรคทางกรรมพันธุ์เหมือนกับโรคทาลัสซีเมีย นะเหมือนกันนะความผิดปกติของยีนถ่ายทอดจากลูกยีนกำหนดไว้ว่าเป็นยังไงแล้วก็จะถ่ายทอดไปเรื่อยๆ นะ ลูกติดมาจากแม่ได้ ถ่ายทอดนะจากแม่มาสู่ลูก นะครับจากแม่มาสู่ลูกได้ อ่าทีนี้เม็ดเลือดแดง ลักษณะนี้ มันจะมีบางบางนี่ยกตัวอย่างให้ดูนะบางบาง บางงานอาจจะแหวกว่าแหว่งบกพร่องนะอย่างที่ชี้ให้ดูเนี่ย ความผิดปกติการถ่ายทอดของ ยีนนะที่กำหนด อ่าทีนี้ในภาพที่เห็นจะเป็นเม็ดเลือดแดงนะครับเม็ดเลือดแดง อาจจะเป็นลักษณะกลมๆหรือรีรีก็แล้วแต่นะครับเม็ดเลือดแดง แต่ถ้าเป็นเม็ดเลือดว้าวๆแหว่งๆแสดงว่าไม่สมบูรณ์นะครับดูเม็ดเลือดแดงตรงนี้นะครับ นะ ทีนี้เม็ดเลือดแดงเนี่ย ในร่างกายของคนเราเนี่ยจะมี มาก มีมากกว่าเม็ดเลือดขาว นะครับ จะมีสารอาหารในเม็ดเลือดใช่ไหม สารอาหารในเม็ดเลือดคืออะไร นักเรียนเคยได้ยินคำว่าฮีโมโกลบินไหม อ่าเคยแสดงว่า ฮีโมโกลบินนี่ก็คือเป็นสารอาหารที่อยู่ในเม็ดเลือดอีกทีหนึ่งนะครับ เม็ดเลือดแดง อาจจะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนำออกซิเจนมาสู่ปอดเลี้ยงเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆนะหรือนำคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปยังปอด มันก็ทำหน้าที่ตามปกติมันแต่ตราบใดถ้าเม็ดเลือดนี้ไม่สมบูรณ์ มันจะเกิดโรคทาง กรรมพันธุ์ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น โรคทาลัสซีเมียกับโรคนี้ คล้ายๆกัน นะเดี๋ยวเราจะดู อีกอย่างหนึ่งครับ จากสไลด์ตรงเมื่อกี้นี้ นะมันคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นนะรูปร่างหน้าตาคนที่เป็น ทาลัสซีเมียกับคนที่ เป็นโรค ฮีโมฟิเลียนี่ก็เหมือนเหมือนคล้ายๆกัน อย่างที่เคยเห็นนะ เนี่ย รูปร่างเขาคล้ายๆกัน ฟันเหยินหน้ากามหน้าหักดั้งหัก หน้าผากกว้างพุงโลก้นป่องนะเป็นลักษณะเนี้ยนะคล้ายๆกัน นะคล้ายๆกับทาลัสซีเมียตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆกัน อ่ะอันนี้เป็นคำอธิบายจากสไลด์นี้ของ โครโมโซม นะโครโมโซมของเพศชายกับเพศหญิง นะแต่ก็บอกว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย จะมีโครโมโซม X กับ Y ใช่ไหม ต่อไปเราก็ต้องเรียนรู้นะถ้าเป็นผู้หญิงก็มี X สองตัว X X อ่ะ X สองตัว ไปที่สไลด์ครับ ไปที่สไลด์ดูที่สไลด์นิดหนึ่งอ่ะ เป็นอันว่า เพศชาย จะมีโครโมโซม X กับ Y เพศหญิงจะมีโครโมโซม X กับ X นะ X กับ X ในนี้นะ เพราะฉะนั้น ในผู้ชาย X Y ในนักเรียนหญิง X X นะ ลักษณะของโครโมโซมเป็นคู่คู่นะเป็นคู่คู่ นะนี่เราเราไม่อาจจะเป็นทางกรรมพันธุ์ได้โครโมโซมนะแต่ทีนี้เราพูดถึงอะไร พูดถึง เม็ดเลือดหรือเกล็ดเลือดต่างๆ หรืออีกกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งนะอาจจะเป็น เม็ดเลือดที่แข็งตัว นะที่เรียกว่าเกล็ดเลือด เคยได้ยินไหมเกล็ดเลือด เม็ดเลือดแดงรู้จักนะ เกล็ดเลือด เกล็ดเลือดแดง นะ แล้วพวกพลาสมาคือเม็ดเลือดขาวใช่ไหมพลาสมาเม็ดเลือดขาว อาจเป็นได้ จากโรคทางพันธุกรรม นะอันนี้เกล็ดเลือดเป็นยังไง เมื่อกี้เม็ดเลือดเห็นแล้วนะ เกล็ดเลือดก็จะแข็งตัวเป็นก้อนแข็ง อาอาจจะอุดตรงบริเวณหลอดเลือดได้ ทำให้เกิด ความดันความดันโรค โรคติดต่อทางพันธุกรรมเปล่า เป็น นะเม็ดเลือดบกพร่องก็เป็นได้ เป็นเกล็ดเลือดทำให้อุดตันก็เป็นโรคได้นะครับเอาดูเกล็ดเลือดนิดหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเกล็ดเลือด อาจจะทำให้อุดตันเลือดหยุดไหลก็ได้นะ หรืออาจจะติดเชื้อโรคก็ได้เช่นเชื้อไวรัสอาจจะติดได้ง่าย นะครับ ดูโรคนี้ต่อ โรคฮีโมฟิเลีย นั้นมักจะทำให้เกิด อาการ เล็กน้อยอาการปานกลางอาการรุนแรงได้ดังนี้นะกูจะดูอาการรุนแรงก่อน อาการรุนแรงก่อนแล้วมาอาการเล็กปานกลาง อาการเล็กน้อย นะจริงๆต้องไล่จากน้อยมามาก แต่ครูจะให้ดูความรุนแรงของ มากมาน้อย อของฮีโมฟิเลียมาจากมากมาน้อยเออมากมาน้อยนะครับ อ้าวความรุนแรงมีอาการเลือดออก เลือดออกในข้อ ในกล้ามเนื้อ โดยไม่ต้องรับอุบัติเหตุนะตื่นมาตอนเช้าจะมีข้อเข่าบวม แต่ไม่ใช่เกาต์นะไม่ใช่โรคเกาต์นะครับ เป็นโรค ฮีโมฟิเลียนี่แหละ เข่าจะบวม อาจจะทำให้มีข้อพิการกล้ามเนื้อลีบ นะกล้ามเนื้อลีบ นี่คือเป็นระยะหลังเนี่ย อาจจะรุนแรง นะ เข่าบวม กล้ามเนื้อลีบ ข้อเข่าติดขยับไม่ได้เดินไม่ได้ นะ ขยับไม่ได้เดินไม่ได้เลยนะคนเป็นรุนแรงมาก ทีนี้มันมีภาพ มันมีภาพ เห็นยากหน่อย อ่าดูระยะปานกลางมั่ง ระยะปานกลางมีอาการเลือดออกที่ข้อเหมือนกัน กล้ามเนื้อมีเลือดออก ก็ปวดบวม อาจจะขยับไม่ค่อยได้ นะการเคลื่อนไหวน้อย นะกล้ามเนื้ออาจจะรีบๆลงหน่อยหนึ่งในระยะปานกลางนะครับ อ่าถ้าเป็นเด็กๆก็เป็นลักษณะนี้ที่เคยเห็นภาพมาแล้ว อ่าเนี่ยกล้ามเนื้อ รีบ ปานอันนี้ เป็นปานกลางก็เป็นอย่างนี้ได้นะถือว่าปานกลาง ต่อมาระยะรุนแรงน้อย รุนแรงน้อย ดูสไลด์นิดหนึ่ง มีเลือดออกมาไม่มีการผ่าตัด เลือดแข็งตัวใกล้เคียงกับคนปกติ น้อยก็ดีขึ้นมาหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นมากเนี่ยอาจจะถึงเสียชีวิตได้